พ่อ
พ่อแม่
เดี๋ยวรบกวนพ่อครับ ใครจะบวช อันนี้คุณแม่ครับ
อาคุณยายลุกขึ้นมาเลยตา
เดี๋ยวประคองคุณยายหน่อยนะครับ
เดี๋ยวให้คนอื่นตัดบ้างนะครับเดี๋ยวตัด
อันนี้คุณยายผุยช่างกล้องคนไหนครับ กล้องซ้ายกล้องขวาประสักถอยหลังหน่อยครับ อ่ากล้องพี่ก้งเขาบอก คุณยายหมุย
เรียงลำดับมาเลยครับตาอาวุโส ตายายหมืออาวุโสไปยายตุน
คุณยายหมุยนี่บินตรงมาจากบุรีรัมย์นะครับ เพิ่งถึงตอนเที่ยง
บินมาเลยเหรอ
ใช่บินตรง รถสีดำ
ก็ต้อง
เอาแล้วลุงใหญ่ทำไมไม่นั่งต่อคิว
ตามอาวุโส
เดี๋ยวคุณใหญ่เอาก่อนเอาลุงใหญ่เอาก่อนเอาเดี๋ยวลุงใหญ่มามาบอกเดี๋ยวบอมเดี๋ยวบอมจะอ่า
ตามอาวุโส
ลุงใหญ่ก่อน ก็ลุงใหญ่ไม่ต่อคิว อ่ะถ่ายรูปพี่กุ้ง อันนี้ลุงใหญ่ที่สุด
บอก บอกนาคด้วย
ไปรับหลวงพี่หน่อยหลวงพี่น่าจะลงจากรถฝั่งซ้าย อันนี้คุณยายตูนแล้วก็มีคุณยายวลี เดี๋ยวคุณยายคุณยายดูกล้องครับ กล้องขวา อ่ากล้องขวากล้องขวาครับ
พอแล้วพอแล้ว ยายตัดเยอะไปแล้ว
ตัดได้จะตัดหูไปพอ อันนี้คุณยายวลี อันนี้ขึ้นเครื่องมาเลย บุรีรัมย์ซิตี้ ซ้ายขวาครับผมแล้วก็ด้านหน้า อันนี้อันนี้บินมาจากที่ไหนครับ ชื่ออะไรครับ ลืมชื่อ
ลาบอาสารู้จักแต่นามสกุล ลาบอาหา
ด้านหน้าด้านหน้า ตัดดีๆก็ได้อย่าตัดถูกก็พอ ลืมชื่อ เพราะหนีมาวันนั้นหนีมา อันนี้คุณยายอีท สวยที่สุดในนนทบุรี เพราะมีคนที่ขายลูกชิ้นอยู่ ไม่คนที่ขายลูกชิ้นมาขายนนทบุรีแต่บ้านอยู่ปทุมธานีครับ อันนี้ที่อยู่ที่ไหน กบินบุรีซิตี้เขาบอก สามศูนย์สี่ไม่ได้ไปครับวันนี้ออกหกหนึ่งหรือหกห้าครับ พี่สาวไม่ได้เอาคนที่บ้านมาวันนี้ไม่มีคนดูแลเลยเงียบนิดนึง อันนี้ใครครับ พี่สาวหรือว่าน้องสาว ผัวหล่อๆเด็กเสื้อแดงๆเขาบอก ผัวหล่อเสื้อแดงใส่แว่นใส่หมวกแดง เอาเอา คนนี้ มีหลายผัว สรุปมีกี่ผัว
ของดีนะอาจารย์มันภาพ
ใช่พี่เก่งพี่เก่ง
เราไป เรา
ยังยังเดี๋ยวยังยังยัง
เออ
อันนี้มาจากลพบุรีครับ วันนี้ได้อ้อยสี่พันกว่าโล เอ้ยสี่พันกว่าตันกับพูดผิด เออ